สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงโรมประเทศอิตาลี เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนว่า โรงพยาบาลซานโจวานนีดีดิโอ ในเมืองฟลอเรนซ์ดำเนินการปลูกถ่ายตับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แต่เพิ่งจะมีการประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยหญิงชราที่เป็นผู้บริจาคเสียชีวิตก่อนที่การปลูกถ่ายจะเริ่มขึ้นไม่นาน จะมีอายุครบ 101 ปีในอีก 2 เดือนข้างหน้า โดยตับของเธอถูกมอบให้กับคนที่รอรับการรักษาคนหนึ่งในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยปิซ่า เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลกล่าวว่าขั้นตอนทั้งหมดซึ่งเริ่มตั้งแต่การเสียชีวิตของผู้บริจาคและจบลงเมื่อการผ่าตัดสิ้นสุดลง ใช้เวลารวมไม่ถึง 24 ชั่วโมง ซึ่งก่อนหน้านี้บันทึกของผู้บริจาคอวัยวะที่มีอายุมากที่สุดเป็นประวัติการณ์คือผู้บริจาควัย 97 ปี ซึ่งมีทั้งหมด 5 คน และรวมไปถึงผู้บริจาคอายุ 97 ปี 7 เดือน ที่ดำเนินการปลูกถ่ายในอิตาลีเมื่อปีที่แล้ว แต่ไม่มีการระบุถึงผู้บริจาคที่เกี่ยวข้องกับการปลูกถ่ายอวัยวะครั้งล่าสุดแต่อย่างใด เนื่องจากกฎหมายความเป็นส่วนตัว